สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเอาบุญค่ะนำกัน ท่องเที่ยว ณวัด ถ้ำแสงธรรมค่ะ ท่องเที่ยวตามวิถีสีชมพูเด้อค่ะเด้อ นี่นะทางในถ้ำอันนี้ทางขึ้นมา โอ้ทางนี้ทางทุกมื้อนี่ทางวัดเพิ่นบูรณะ ไม่สวยสวยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ ขึ้นมานี่ก็ มาไหว้พระขอพร มาทำบุญถวายสังฆทานกับ ท่านหลวงตา ได้รับพรแล้ว ต่อไปก็ โชคโชคมันมานแล้วค่ะ อันนี้อยู่ทางหน้าถ้ำค่ะ ก็เข้ามานะคะ ทางนี้ก็จะมีชุดสังฆทานไว้บูชา ดอกไม้ธูปเทียน ในเข้ามาไหว้พระในถ้ำนะคะ มีหลายอย่าง
อีมุกของเด้อ
พี่น้องค่ะ เอามาไหว้พระนี่ไหว้พระตรงนี้นะคะ เข้ามาข้างใน เย็นเย็นค่ะ เข้ามาข้างในแล้วเย็นเย็น ข้างนอกร้อนวันนี้แดดร้อน พอเข้ามาข้างในก็เย็นสบาย เย็นสบายในรถพระธรรมด้วย พระสงฆ์ด้วย อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ พาไหว้พระค่ะ ตอนนี้ มี ญาติโยมขึ้นมาสักการะบูชาเยอะเราเสียงดังไม่ได้นะคะ ค่ะ อันนี้คือ ในโถงนะคะในโถงถ้ำ มีทางปล่องค่ะปล่องปล่อง อ่ะ อธิษฐานเอาเด้อพี่น้องเด้อ อนุโมทนาสาธุบุญเอาเด้อจ้า เนี่ย อันนี้ อันนี้ในโถงถ้ำแล้วค่ะ สวยงามมาก ทางวัดก็จะมีให้บูชาชุดสังฆทานดอกไม้ธูปเทียนก็มีนะคะ ถ้าเราขึ้นมาไม่หิ้วมาไม่ไหวเราก็มาบูชาเอาที่นี่ ค่ะเดี๋ยวออกไปเบื้องข้างนอกค่ะพี่น้องไป ข้างนอกเพิ่นก็มีหลายอย่างหลายแนวแล้วค่ะ มีแต่หม่องสวยๆนี่ทางขึ้นมาค่ะ ทางขึ้นมา อันนี้บูชา พระ หยอดเหรียญด้วยค่ะ สาธุสาธุร่ำรวยเงินทองค่ะ นี่พระสังกัจจายค่ะ พระแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ ตุงเพิ่นก็สวยพี่น้องค่ะเบิ่งเลยเบิ่งเลย โอ้โห สวยงามมากเลยค่ะ ฝีมือขนาด ฝีมือค่ะฝีมือ โอ้ เฮ็ดงามเนาะค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็ ไปทางโน้นเดี๋ยวพาพี่น้องไปชมวิว ไปชมวิวค่ะ อันนี้เรามา อนุโมทนาสาธุบุญต้นพระป่าด้วยกันนะคะ สาธุสาธุเสียบต้นพระป่าค่ะ ขอให้ร่ำให้รวยนะคะ เอามาทางนี้เขากลับมา นี่ค่ะพี่น้องมาตีข้อง เอาเลิกเอาชัยก่อนนะคะ สาธุสาธุ มาทางนี้ก็สวยงามค่ะสวนดอกไม้ สวนดอกไม้นะคะ บันไดทางขึ้นด้วยจ้ะ นี่ เดี๋ยวนี้ก็สวยพี่น้องค่ะ มัน ค่ะ มาทางนี้ก็มีที่ โยน เหรียญนะคะเนาะ โยนเหรียญอธิษฐานค่ะ บาทเงินบาททองค่ะ บาทมหาเศรษฐี พุ่นนะพี่น้อง มาอธิษฐานนำกันนะคะเด้อ อธิษฐานรับบุญ เชิญโยนเหรียญบาทเงินบาททองบาทเศรษฐีค่ะ โอ้ โยนไปแล้ว ร่ำรวยร่ำรวย พอมาทางนี้ก็มีของ ของใหญ่นะพี่น้องจ้ะ บางทีหันตีของน้อย บัดทีนี้เขามาตีของใหญ่ค่ะเอา บุญนำกันเด้อ โอ้เสียงมวนขนาดอืม อืม เสียงมวนค่ะเสียงมวน ไป เสร็จแล้วเราก็ เดี๋ยวพาไป ชมวิวฝั่งนี้ค่ะ พี่น้อง มี บ่อน้ำ เย็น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 โอ้เข้ามานี่เย็นช่วยๆเลยพี่น้อง แล้วก็มี บาตร ให้ทำบุญจ้ะ ทำบุญอธิษฐานเนาะค่ะเนาะ จ้ะ บาตรพระฤาษี อนุโมทนาสาธุ สาธุค่ะสาธุเจ้าค่ะ นี่ สาลิกา สาลิกานำโชคค่ะ มาเด้อพี่น้องเด้อมาอธิษฐานนำกันเอาบุญนำกันค่ะ แล้วอันนี้อะไรจ้า โอ้นางกวักนำโชคนี่นางกวักนำโชคค่ะ ค่ะมา ต่อมาก็พระทิพเนตรค่ะ ทิพเนตรลาภโชคลาภค่ะ พระอ้วนมหาโชคลาภดีพี่น้อง เด้อมาเด้อของพรมั่งมีสีสุข จ้ะ มีพญาเต่าด้วยจ้า เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่แล้วพี่น้องงามงาม จ้า ลูบกระดองก่อน ลูบกระดองเอาความโชคดีมั่งคั่งร่ำรวยก่อนจ้า เด้อพี่น้องเด้อ ยายเข็มพามาทำบุญอธิษฐานเอาเด้อค่ะเด้อ จ้ะจ้ะจ้ะ ขอโชคขอลาภค่ะ โอ้ จ้ะ พาพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่งของใหญ่ ของใหญ่ของพญาช้างบัดนี้นะ โอ้ พญาช้างเพิ่นมีของใหญ่ ป้าเงิน เงิน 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 ปัจจัยเด้อพี่น้องมาบริจาคหลายแล้วพี่น้อง นี่นี่ของเห็นบ่คะ พญาช้างใหญ่ก็มี พญาช้างน้อยก็มีค่ะ จ้ะจ้ะ โอ้โห มาทั้งพี่กะ พี่น้องเอ้ย สวยสวย สวยงาม สวยงาม โอ้ โอ้ อันนี้เข้าไปนั่งก็ได้ โอ้ พี่น้องคะ นี่เพิ่นเฮ็ดให้คนเข้าไปนั่งถ่ายรูปก็ได้เด้อค่ะ สวยสวย โอ้ แล้วบัดนี้เข้าไปดูโน่นค่ะ ชมวิว ชมวิวข้างนอกเนาะค่ะเนาะ วิวป่าอ้อย สวนยางพาราพี่น้อง มันก็สิเป็นจั่งซี้ค่ะ วิว ทางโน้นก็เป็นภูเขาค่ะ อืม สามร้อยหกสิบองศา ดูภูเขาเด้อค่ะเด้อ อืม อากาศดีดีวันนี้อากาศดีดี อ่ะพี่น้องเบิ่งภูเขา ดูภูเขาจ้าพุดอ่ะ โอ้ท้องฟ้าแจ่มใสนั่งศาลาพักร้อนคลายเย็นก่อนนะคะ มาแล้วพี่น้อง โอ้มีฮอดต่างชาติมาท่องเที่ยวพร้อมจ้า อยู่บรรยากาศดีดี ดูน้องที่น้องก็น่ารัก เจ๊นั่งคนเดียวเหรอจ๊ะ อืม ถ้างานแค่นี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ร่วมอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะคะ สาธุสาธุ เจริญธรรมสำนึกดี มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองกันทุกคนนะ สาธุบุญด้วยกันค่ะ